หรือวิทยาลัยในจังหวัดเชียงใหม่นะคะเข้าร่วมเป็น
ใช่ครับ
10 สถาบัน
อ๋อนะครับก็คือเป็น
เป็นการร่วมมือกันในเครือข่ายนะคะ
ใช่ครับเป็นพันธมิตรเดียวกันครับ
ใช่ค่ะมีการแข่งขันกีฬา 10 สถาบันด้วยนะคะน้องหนุ่ย
ผ่านไปแล้วนะปีนี้
ผ่านไปแล้วนะคะ
ครับ เป็นสองมหาวิทยาลัยที่เป็นเจ้าภาพร่วมนะครับในปีนี้ก็คือมหาวิทยาลัย Maejo นะครับและ
มหาวิทยาลัยพายัพ
ครับขบวนพาเหรดนะครับได้เข้าสู่สนามกีฬาชนินแล้วนะครับนำโดยวงโยธวาทิตจากโรงเรียนดาราวิทยาลัยครับ โดยผู้ควบคุมวงท่านอาจารย์บุญชาติปัญญาธรรมครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับขบวนพาเหรดจากโรงเรียนดาราวิทยาลัยด้วยค่ะ
และ ครับเป็นวงโยธวาทิตนะครับจากโรงเรียนดาราวิทยาลัยนะครับชื่อวงว่าดาราโคเนแกรนนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเป็นขบวนเกียรติยศจากกรมการทหารครับนำโดยผู้เข้าประกวด Mister and Miss Maejo University Contest 2012 ครับ
โดยผู้อัญเชิญตราประจำมหาวิทยาลัย ได้รับตำแหน่งเป็นดาวมหาลัยประจำปีพุทธศักราช 2555 ค่ะ ตามมาด้วยธงประจำมหาวิทยาลัยนะคะ
ครับและเป็นและตามมาด้วยพานพุ่มนะครับ เป็นพานพุ่มเงินและพานพุ่มทองนะครับ ครับและตามมาด้วยพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ ถัดมาเป็นธงประจำ การแข่งขันกีฬาแม่โจ้สัมพันธ์นะครับประกอบไปด้วยห่วงของคณะทุกคณะในมหาวิทยาลัย Maejo นะครับ ถัดมาจะเป็น มาสคอตของการแข่งขันกีฬาแม่โจ้สัมพันธ์ครั้งที่ 39 นะครับ
อัญเชิญโดยดาวเทียมผู้เข้าประกวดนะคะ
มาสคอตของเราปีนี้เป็นน้องวัว
น้องวัวนะคะ
ครับ
ภาษาเหนือคือน้องวัวภาษาไทยคือวัวนั่นเองนะคะ
วัว ครับผมถัดมาเลยนะครับจะเป็นถ้วยเกียรติยศ เป็นถ้วยรางวัลเกียรติยศนะเป็นถ้วยรางวัลนะครับขออภัยและเหรียญรางวัลนะครับ
และ ถ้วยรางวัลที่ถูกอัญเชิญมา ลำดับต่อไปนะคะคือถ้วยรางวัลคะแนนรวมสูงสุดค่ะจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านธานินทร์สุภาแสง เป็นถ้วยคะแนนรวมสูงสุดในการแข่งขันกีฬาแม่โจ้สัมพันธ์ครั้งที่ 39 ในครั้งนี้นะคะ
ครับผมนำอัญเชิญนะนำโดย นักศึกษาวิชาทหารนะครับทั้งชายและหญิงนะครับได้เชิญมายังหน้าประรำพิธีในวันนี้นะครับ
ผู้เชิญถ้วยคะแนนรวมสูงสุดเป็นได้รับตำแหน่งเดือนมหาวิทยาลัยประจำปีพุทธศักราช 2555 ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับขบวนเกียรติยศของมหาวิทยาลัย Maejo ด้วยครับ
ค่ะสำหรับขบวนของ คณะแรกนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ คณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ นำวัฒนธรรมของประเทศมาเลเซียนะคะมานำเสนอให้กับพี่น้องชาว Maejo ของเรานะคะ
มาในประเทศมาเลเซียนั่นเองนะครับ
ค่ะโอ้โหนำ เสื้อผ้าวัฒนธรรมการแต่งกายนะคะสวมใส่มา อวดโฉม
ใช่ครับ
ในขบวนของคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
โอ้โหสวยงามมากนะครับ
โดยคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะประกอบด้วยสาขาโคนมโคเนื้อค่ะสาขาสัตว์ปีกค่ะสาขาสุกรค่ะ
และสาขาสัตวศาสตร์ครับ
ค่ะ สำหรับคำขวัญประจำประเทศมาเลเซียนะคะสามัคคีคือพลังค่ะโอ้โหตรงกับมหาวิทยาลัย Maejo เลยที่มีความสามัคคีนะคะ
ครับผม
สำหรับดอกไม้ประจำประเทศมาเลเซียนะคะเป็นดอกชบาค่ะจะเห็นได้จากการแต่งกายนะคะก็จะมีลายพิมพ์ดอกชบาค่ะ ขออภัยค่ะดอกผู้ระหงนะคะ
ครับผม
สำหรับอาคาร
มีหลายอย่างนะครับมีพระราชวังอิสดาน่านะครับ
ค่ะมัสยิดปุตราสีชมพูนั่นเองนะคะ
ครับแล้วก็กัวลาลัมเปอร์ทาวเวอร์ครับ
สวยมากเลยทีเดียวนะคะนำเอาเอกลักษณ์ต่างๆในประเทศมาเลเซียมานำเสนอให้กับพี่ๆน้องๆชาว Maejo ได้ชมกันนะคะ
ใช่ครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็น เขาเรียกอะไรกะเหรี่ยงนะของอาเซียนนั่นเอง
สัญลักษณ์ของประชาคมอาเซียนนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศมาเลเซียนะครับและตามมาด้วยสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัย Maejo ครับ
สวยงามนะคะ ที่ยืนโบกมืออยู่บนเสลี่ยงนะคะเป็น
มิสมาเลเซียหรือเปล่า
มิสมาเลเซียนะคะโอ้ สวยมาก
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับปีนี้มีขบวนน้องไก่มาด้วยนะครับ น่าจะเป็นน้องๆจากสาขาสัตว์ปีกนะครับ ไก่ใส่หมวกพี่โอม
ค่ะ
มหาวิทยาลัย Maejo ของเรากำลังผลักดัน
รณรงค์ในการขับขี่ปลอดภัยนะคะสวมหมวกกันน็อกและคาดเข็มขัดนิรภัย
น่ารักมากเลยคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยี
ค่ะ
นำไก่ใส่หมวกมาร่วมรณรงค์ด้วยนะครับ
และคณะที่ตามมาติดๆนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคณะผลิตกรรมการเกษตรค่ะ สำหรับคณะผลิตกรรมการเกษตรนะคะมาด้วย ป้ายประจำคณะนะคะ นำโดยนักศึกษาภายในคณะผลิตกรรมการเกษตรค่ะสวยหล่อกันเลยทีเดียวนะคะ
ครับผมถูกต้องป้ายที่ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ ตามมาด้วยธงประจำคณะเป็นสีเหลืองรวงข้าวของเรานั่นเองนะคะ
ใช่ครับ อัญเชิญพาน พุ่มนะครับแล้วก็อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ
ตามมาด้วยสัญลักษณ์ของประชาคมอาเซียนนะคะ โดยคณะผลิตกรรมการเกษตรนะคะนำเอาวัฒนธรรมของประเทศ สิงคโปร์มานำเสนอนะคะ
ครับผมรวมไปถึง
โดยอาเซียนของเราเนี่ยนำธง10ประเทศนะคะมาในขบวนด้วย
ใช่ครับ
ประเทศสิงคโปร์นะคะเป็นเกาะที่ตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศเล็ก เป็นหนึ่งในสมาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะสิงคโปร์นะคะจะเป็นประเทศที่จัดสรรพื้นที่และจัดสรรประชากรอย่างเป็นระเบียบค่ะมีเศรษฐกิจระดับดีมาก ของโลกเลยนะคะแต่ยังมีการทำการเกษตรอยู่ค่ะอย่างเช่นการปลูกยางพารานะคะ มะพร้าวค่ะผักผลไม้เป็นต้นนะคะและที่ผ่านหน้าประรำพิธีไปในเวลานี้นะคะคือเมอร์ไลออนนะคะ
ครับ อ๋อครับเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมคณะที่กำลังสาขาของคณะกิจการการเกษตรนะครับสาขาแรกที่เดินผ่านท่านประธานนะครับเป็นสาขาปฐพีศาสตร์ครับ
ค่ะ ตามไปด้วยสาข พลังงานทดแทนนะคะ โดยคณะผลิตกรรมการเกษตรเนี่ยเป็นคณะใหญ่
ใช่ครับ
มีหลายสาขาเลยทีเดียว
ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ในปีการศึกษาหน้านะครับ สาขาพลังงานทดแทนนะครับก็จะเกิดเป็นวิทยาลัยพลังงาน
วิทยาลัยพลังงานทดแทน
ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
พลังงานทดแทนนี้มาในนามของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ